ครับวันนี้ก็มาอยู่ที่เขื่อนสิรินธรนะครับ ซึ่งที่เขื่อนสิรินธรก็จะมีในส่วนของ ล่องแพนะครับ เดี๋ยวเราจะซูมเข้าไปหา แพลำนี้นะครับ ว่าจะซูมได้ขนาดไหนครับ
ทำไมเขาไปแต่เช้า
นะครับ ก็กำลังร้องเพลงกันอยู่นะครับ นี่ครับทำอะไรกันครับโอ้กำลังปิ้งอะไรอยู่ครับนี่ นี่ครับหนึ่งลำครับเขาจะล่องแพกันอย่างนี้ครับ แต่ละวันครับ มาอีกเจออีกลำหนึ่งครับ นี่ครับ พี่เขย่าทำไมอ่ะลูก นี่ครับ ไกลไหมครับแล้วก็ซูมกันไปเรื่อยครับนี่ครับ อ่าแล้วก็บรรยากาศดีมากนะครับ แล้วบริเวณนี้ก็เป็นบริเวณที่เขาเรียกว่าเป็น skywalk ของเขื่อนสิรินธรนะครับ เราอยู่ที่บน skywalk นะครับ อ่าก็จะมี ประชาชนหมุนเวียนกันมาถ่ายรูปนะครับนี่ครับเป็น skywalk แบบนี้กันเลยครับ กระจกใสๆสนุกสนุกกันแบบนี้เลยนะครับ ก็เชิญชวนนะครับหลายๆท่านอยากมาเที่ยวนะครับเขื่อนสิรินธรบรรยากาศดีอากาศไม่ร้อนนะครับ ช่วงนี้หลังสงกรานต์นะครับ อากาศไม่ค่อยร้อนนะครับ ก็จะมี ด้านหลังก็จะเป็นเขื่อนให้ทุกๆคนได้ดูกันนะครับ แล้วก็ อีกอาชีพหนึ่งก็ ล่องแพนะครับล่องแพเขาก็มีแพรับจ้างนะครับ ล่องไปวันละ ประมาณ สามพัน นะครับ เป็นแพแบบสองชั้นบ้างแพชั้นเดียวบ้างมีจุดให้เล่นน้ำด้วยนะครับก็จะมีให้เล่นครบเยอะแยะเลยนะครับ ปลอดภัยนะครับมีชูชีพให้ให้เล่นด้วยนะครับ นะครับฝั่งนู้นก็มีแพนะครับฝั่งนู้นนู้นครับมีแพเยอะแยะเลยนะครับฝั่งนี้ก็จะเป็นในส่วนของสันเขื่อนนะครับ แล้วก็มุมนู้นนะครับมุมนู้นนะครับ อ่ามุมนี้นะครับ มุมนี้จะเป็นพัทยาน้อยนะครับเป็นโซนพัทยาน้อย แล้วก็มุมด้านนี้ก็จะเป็นเขื่อนนะครับก็เชิญชวน นักท่องเที่ยวนะครับหรือประชาชนที่ผ่านไปผ่านมาจังหวัดอุบลราชธานีก็สามารถ แวะมาเที่ยวที่ เขื่อนสิรินธรนะครับมาร่องแพกันนะครับ ครับแล้วก็ซูมไปให้ดูใกล้ๆครับ เขาทำอะไรกันครับนี่ครับ นี่ครับเป็นแพสองชั้นนะครับ แพสองชั้นนะครับ ข้างล่างก็ย่างอยู่ครับนี่ครับย่างครับ มีมีในส่วนของ ชูชีพให้ใช้ทุกคนนะครับนี่ครับแพหนึ่งลำลำใหญ่ๆครับ มีจุดให้ รับทำอาหารได้ด้วยนะครับมีเตาย่างเตาต้มนะครับแล้วก็มีน้ำแข็งให้ด้วยนะครับส่วนเครื่องดื่มแต่ละคนต้องหามาเองนะครับ อ่าครับฝั่งนู้นก็มีเรือนะครับมีแพโทษทีครับมีแพนะครับ ก็ ฝากมาเที่ยวกันนะครับตอนนี้ก็ ตอนนี้เราก็ยืนอยู่บน sky walk นะครับ skywalk เราก็มาเจอนักท่องเที่ยวครับ นักท่องเที่ยวมาเที่ยว skywalk นะครับนี่ครับนักท่องเที่ยว นี่ครับ เราเดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์นักท่องเที่ยวหญิงเด็กเด็กน้อยนะครับ มาเที่ยว skywalk นะครับ สวัสดีครับน้อง สวัสดีครับน้องมาเที่ยวกี่วันแล้วครับมีมากี่ครั้งแล้วครับ
สี่ครั้งห้าครั้งแล้ว
โอ้ทำไมมาบ่อยจังเลยครับ
มากับครูค่ะ
ออกมากับครูครูมาพามาเที่ยวเหรอครับ
ใช่ค่ะ
อ่าปกติ อ่า มาแล้วมันมีจุดไหนที่น่าท่องเที่ยวอีกครับ
ข้างล่างค่ะ
ข้างล่างมีอะไรครับ
มีปลาค่ะ
อ๋อมีปลาเนาะอืม
หนูชื่ออะไรคะ ชื่อลูกพีชค่ะ
อ่า
วันนี้หนูมากับ
ลูกพีชเป็นคนที่ไหนครับ
คนอุบล
<laughs> เป็นคนอุบลเนาะนึกว่าเป็นคนกรุงเทพ
เป็นคน
<laughs> โอเคครับ
เต็บ
ครับ